องนะคะ สิ่งดีๆก็จะนำพาเข้ามาในชีวิตเราให้เราปรับเปลี่ยนคำพูดใหม่หรือการคิด เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการยิ่งย้ำคิดย้ำทำแต่นิสัยของหรือโดยปกติของมนุษย์แล้วว่าเขาจะ ของพวกเราคนเราเนี่ยจะย้ำคิดย้ำทำแต่ด้านลบๆถูกไหมคะมีใครว่ามีใครตำหนิมีใครติติงมีใครนินทามีใครว่าร้ายเราก็จะไปย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องลบๆถูกไหมคะเฝ้าเอาเรื่องลบๆหรือคนที่เขาว่าร้ายเราอะมาตอกย้ำทำให้เราเจ็บใจมาย้ำคิดย้ำทำแต่ให้กลับสลับไปเลยนะคะให้ทิ้งด้านลบแล้วเรามาตอกย้ำด้านใหม่ตีตาด้านใหม่สิ่งดีๆด้านใหม่ๆที่เราปรารถนาเข้าไปแทนที่เขาเพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราเขารับรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆสิ่งบวกๆสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโค้ชต้นอ้อมาแบ่งปันกับเคล็ดลับสายเสกนะคะสิ่งดีๆในตรงนี้ให้เรามีความรู้สึกที่ดีนะคะคิดดีคิดบวกอารมณ์ดีอารมณ์บวกนั่นเองกับเคล็ดลับสายเสก Day ที่2นะคะ ในวันนี้ก็ให้เรามาตอกย้ำตีตาใหม่สิ่งดีๆที่ปรารถนาสิ่งดีฉัน โคตรเก่งฉันโคตรเจ๋งฉันโคตรมีความสุขฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขของขวัญชิ้นใหญ่ฉันกำลังเข้ามาแล้วแสดงว่าเรื่องราวดีๆฉันกำลังเข้ามาหาฉันแสดงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมาส่งฉันไปในเรื่องที่ดีกว่าอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าคุณกำลังจะเกิดวิกฤตเกี่ยวกับการงานหรือว่ากำลังจะตกงานหรือกำลังมีปัญหาเรื่องอะไรให้คุณตอกย้ำไปเลยนั่นไงเขากำลังจะส่งฉันไปมีงานที่ดีกว่าเขากำลังจะส่งให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีกว่าต้องบอกตอกย้ำกับตัวเองไปตีตาตัวเองไปให้เราฝึกใหม่เลยฝึกซ้ำๆฝึกทีๆฝึกทำในด้านดีด้านบวก ในสิ่งที่เราปรารถนาอะไรที่เราไม่ปรารถนาเรา อย่า คิดอย่าพูดถึงอย่าไปตอกย้ำเขาในด้านนั้นเพราะว่าถ้าคุณไปดูคลิปนิวรอนนะคะกับภาพยนตร์ The Secret คุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าถ้าเราปล่อยแรงสั่นสะเทือนด้านไหนถ้าปล่อยสั่นสะเทือนด้านลบก็เท่ากับคุณให้อาหารทางด้านลบ ถ้าคุณสั่นสะเทือนด้านบวกคุณก็จะเท่ากับคุณ ให้อาหารด้านบวกก็เหมือนกับถ้าด้านบวกก็เปรียบเสมือนสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรานะคะครูก็จะบอกว่าเหมือนกับแมวเหมือนกับสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เราก็จะฝึกให้ด้านดีให้เขาเขาก็จะเชื่องเขาก็จะเชื่อฟังเราเขาก็จะทำตามเรา แต่ถ้าเมื่อไรที่เราไป ป้อนอาหารด้านลบๆของเขาอะเท่ากับเขาเป็นงูเห่างูพิษที่กำลังจะทำร้ายเราตลอดเวลาเขาจะมาทำให้เราแบบ เกิดปัญหาเกิดวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่าเข้ามานั่นเองก็เท่ากับเขาเป็นงูพิษแสดงว่าถ้างั้นเราก็จะต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงด้านลบออกไปตัดพยายามอย่าให้อาหารด้านลบอะไรที่เราไม่ปรารถนาอะไรที่เราไม่ต้องการเราอย่าไปพูดถึงด้านลบนั่นเองเราจะพยายามตัดท่อหรือไม่ให้อาหารเขาไม่เลี้ยงอาหารเขาในที่สุดเขาก็จะฝ่อและตายไปในที่สุดงูพิษตัวนั้นก็จะตายไปเราก็มาให้อาหารด้านดีต่อก็คือน้องแมวน้องสุนัขของเราที่น่ารักเราก็จะเลี้ยงให้เขา เชื่องนั่นเองนะคะให้เขาซื่อสัตย์เขาแบบเขาจะไว้วางใจเราเขาจะเชื่อใจเราแล้วในที่สุดเขาก็จะเชื่อฟังเราและเขาก็จะมาในเรื่องราวดีๆมันต้องผ่านการฝึกนะคะเพราะว่ามนุษย์เราตายมา หลายภพชาติแต่ว่าจิตดวงเดิมของเรามันยังคงทำงานอยู่มากับตัวเราตลอดเวลานะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่เคยเข้าใจนะว่าตายแล้วคงตายเลยตายแล้วอาจจะไม่ได้อาจจะกลับมาเกิดอาจจะไม่ได้กลับมาเกิดนะว่าเป็นคนใหม่ไปเลยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ไปเกิดก็คือดวงจิตของเรานั่นเองหรือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองเขาไปเกิดใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นดวงจิตดวงนี้จะไปกับเราทุกภพทุกชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งเขาใหม่ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่โชคดีมีความสุขคิดดีคิดบวกอารมณ์ดีอารมณ์บวก ปรารถนาสิ่งไหนให้คุณเฝ้าพร่ำพูด ลงมือทำแต่สิ่งนั้นนั่นเองปรารถนาในสิ่งนั้น มองดูเห็นพูดรู้สึกกับสิ่งที่คุณปรารถนาอะไรที่ไม่ปรารถนาคุณอย่ารู้สึกเพราะว่านั่นคือการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะเป็นกฎธรรมชาติกฎวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริงนะคะคนสำเร็จหรือคนระดับโลกล้วนล่วงรู้ทางลัดนี้นะคะ 10% ของคนบนโลกนี้ที่รู้อีก 90% ไม่รู้ยังคงใช้ชีวิตโดยทั่วไปปกติเหมือนเดิมที่ยังคิดดีคิดบวกอารมณ์เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกก็ถึงทำให้ชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลง นั่นเองชีวิตเลยยังไม่ไปถึงไหนนั่นเองนะคะเหตุเกิดจากว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่วันนี้โค้ชต้นอ้อมาแบ่งปันสิ่งดีๆกับทางลัดของคนสำเร็จหรือทางลัดระดับโลกนั่นเองนะคะคุณลองไป search ดูนะคะคลิปนิวรอนกับภาพยนตร์ The Secret นั่นเองคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่า ทำไมต้องคิดดีคิดบวกทำไมต้องอารมณ์ดีอารมณ์บวก คิดในสิ่งที่ปรารถนาพูดในสิ่งที่ปรารถนารู้สึกในสิ่งที่ปรารถนาฝึกฝึกฝึกทำทำทำซ้ำซ้ำซ้ำเรียนรู้และพัฒนาเรียนรู้และลงมือทำสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะมาถึงที่สำคัญเราต้องรู้สึกนั่นเองเพราะว่าความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันส่งผลถึงอนาคตของเรานั่นเองนะคะถ้าเราคิดดีอารมณ์ดีความรู้สึกดีอนาคตเราย่อมดีแน่นอนแต่ถ้าคุณสังเกตว่าถ้าคุณหงุดหงิดหัวเสีย ถ้าวันนั้นทั้งวันของคุณก็จะมีเรื่องราวแย่ๆเข้ามาถูกไหมคะดังนั้นฝึกค่ะเราต้องฝึกตัวเราเองไม่มีใครเป็นตั้งแต่แรกต้องผ่านการฝึกฝนเพราะโค้ชต้นอ้อก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่คนขี้หงุดหงิดโคตรขี้หงุดหงิดขี้หัวเสียมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราสะสมความเครียดความหงุดหงิดอะไรหลายอย่างเข้ามากลายเป็นคนที่โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนั่นเองแต่พอมาเรารู้ทางลัดเนี้ยเรารู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าธุรกิจกำลังจะเติบโตแล้วทำไมมันไม่เติบโตต่อเหตุเกิดจากว่าเราไม่สามารถรักษาอารมณ์ใจของเราได้นั่นเองเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเคยเรียนรู้มา ผิวๆเพลินๆเขาบอกคิดดีคิดบวกเราก็คิดดีคิดบวกเราก็เป็นคนดีนี่หว่าแล้วก็ไปวัด เราก็ทำบุญเราก็ต้องสวดเราก็สวดมนต์เราก็ใส่บาตร แต่ทำไม แล้วฉันทำไมยังไม่รวยแล้วฉันทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จเหตุเกิดจากว่า เรายังไม่รักษาอารมณ์ใจของเรายังไม่ได้เหมือนกับทางศาสนาถ้าเป็นพุทธศาสนาก็บอกว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเองผู้เบิกบานแต่เราเป็นผู้หงุดหงิดผู้ ฉุนเฉียวผู้ อะไรที่มันเป็นด้านลบไงคะเราก็เลยยังไม่ประสบความสำเร็จและยังไม่มีความสุขนั่นเองก็คือต้องเปลี่ยนใหม่นะคะให้เป็นคนที่คิดดีคิดบวกอารมณ์ดีมีความสุขนั่นเองให้สนุกเบิกบานมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะลองปรับเปลี่ยนดูนะคะยังไงก็ติดตามกันไว้นะคะ Day ที่2ก็จะมาสั้นๆคร่าวๆมาสรุปให้ฟังว่าจาก Coach Tonaor เรียนรู้อะไรมาแล้วก็จะออกมาแบ่งปันตรงนี้นะคะมีทั้งหมด7วันนะคะวันนี้เป็น Day ที่2แล้วค่ะยังไงก็ติดตามกันไว้นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตาม Coach Tonaor แบ่งปันนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาย้อนชมอีกมากมายนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะติดตามกันไว้หน้าเพจนี้นะคะ TSW Intelligence System of Wealth นะคะ by Sasirada Coach Tonaor นั่นเองนะคะแล้วก็ผลบุญกุศลใดที่ Coach Tonaor ได้ทำดีไว้นะคะขอส่งผลบุญนี้ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะขอให้คุณโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Love you ค่ะ